สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องรายการผู้บ่าวไทญ้อเล่าเรื่อง สำหรับวันนี้ผมมีเรื่องเล่าที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ แต่ก่อนไปฟัง ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะครับ ไปฟังเรื่องเล่ากันเลยครับ ตำนานเทวรูปกินคน เรื่องนี้เป็นตำนานที่เล่าสืบต่อกันมา เรื่องมีอยู่ว่า ชายคนหนึ่งได้ใช้เงินเก็บทั้งชีวิต ซื้อที่ดิน 5 ไร่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เพื่อที่จะปลูกผลไม้ขาย เขาสร้างบ้านเล็กๆ ไว้ในสวน หลังจากย้ายข้าวของเข้าบ้านเสร็จ เขาก็ไม่รอช้า คว้าจอบเพื่อจะขุดหลุมปลูกกล้วยน้ำว้า ในขณะที่ขุดไปได้สักพัก อยู่ๆ จอบก็กระแทกกับบางอย่างเสียงดัง เขาเอามือเกลี่ยดินบริเวณนั้นออก ก็ได้พบกับบางอย่างคล้ายรูปปั้นสีดำ เขาจึงขุดมันขึ้นมา มันเป็นรูปปั้นสูงประมาณเอว ลักษณะเหมือนชายหัวล้าน อ้วนลงพุง มือสองข้างอยู่ที่ท้อง ร่างสีดำทะมึน ดวงตาสีแดงก่ำ แต่ที่ชวนสยองสุดๆ ก็คือ ใบหน้าที่ยิ้มแย้ม ชวนขนลุก ไมีเขี้ยวซี่เล็กๆ เรียงอยู่ แล้วคราบสีน้ำตาลที่อยู่มุมปากคล้ายเลือดที่แห้งกรัง ทำให้ชายหนุ่มรู้สึกกลัวขึ้นมาทันที เขาก็เลยรีบนำมันไปให้พระที่วัดดู หลวงพ่อองค์หนึ่งเห็นรูปปั้นนั้น มีอาการตกใจอย่างที่เห็นได้ชัด รีบตะโกนเด็กวัดตามพระรูปอื่นมาทันที ชายหนุ่มสงสัยและมึนงง เลยถามออกไปว่า รูปปั้นนี้มีอะไรหรือเปล่าครับ หลวงพ่อตอบด้วยเสียงที่สั่นๆ ว่า เดี๋ยวเสร็จพิธี ข้าจะเล่าให้ฟังอีกที ชายหนุ่มเริ่มใจไม่ดี เลยยอมทำตามที่หลวงพ่อบอก เก็บความสงสัยไว้ในใจ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 5 โมง ก็เอารูปปั้นไปที่เมรุเผาศพ แล้วพระท่านก็เริ่มทำพิธีคล้ายงานศพ แต่บทสวดมันจะฟังดูแปลกๆ ผ่านมาชั่วโมงกว่า พอจบพิธี หลวงพ่อก็เล่าทุกอย่างให้ฟัง รูปปั้นอันนี้มันเป็นของเขมรโบราณ ชาวบ้านเขาเรียกว่า เทวรูปกินคน ไม่มีใครเจอมาหลายสิบปีแล้ว นี่มันซวยจริงๆ ผมหน้าซีด หลังจากได้รู้ชื่อชวนสยองของรูปปั้นประหลาดนี้ แล้วหลวงพ่อก็หยิบเงินให้ แล้วบอกกับผมว่า ยันต์นี้จะช่วยบังตาไม่ให้มันเห็นตัวเอง วิธีนี้ทำได้ขับไล่มันไป แต่ไม่นานมันจะกลับมาแน่ เดี๋ยวข้าจะตามหมอเขมรมาสะกดมันไว้ ระหว่างนี้เอ็งต้องพกยันต์ไว้ตลอด ห้ามเอาไว้ห่างตัว แล้วที่สำคัญ ห้ามทำเลือดหยดลงดิน มันจะตามกลิ่นเลือดเอง ด้วยใจที่ไม่สู้ดี เขานอนไม่หลับ จนกระทั่งเวลา 5 ทุ่มกว่าๆ เขาได้ยินเสียงคล้ายวัวควายร้องโหยหวนอย่างทรมาน ทั้งตัวเขาสั่นไปด้วยความกลัว จากนั้นเสียงก็เงียบไป เขาเผลอหลับไปด้วยความอ่อนล้า จนตื่นขึ้นอีกทีตอนเช้า เขาพยายามลืมเรื่องเมื่อวาน แล้วตั้งใจทำสวนต่อไป เขาอาบน้ำ เตรียมตัวไปตลาดนัดใกล้ๆ ขณะเดินซื้อของ เขาก็ได้ยินแม่ค้าในตลาดพูดคุยกันเรื่องเสียงวัวร้องเมื่อคืน จับใจความได้ว่า มีบ้านหนึ่งในหมู่บ้านของเราที่เขาเลี้ยงวัวไว้ เมื่อเช้ามีคนไปเจอวัวตายยกฝูง ท้องโดนเจาะเป็นรู เครื่องในถูกควักออกไปหมด และเจ้าของบ้านก็ตายยกบ้านในสภาพเดียวกัน นอนใต้ท้องกวางโบ๋ ชายหนุ่มก็เลยแทรกถามขึ้นว่า แล้วใครเป็นคนทำ พอจะทราบไหมครับ แม่ค้าตอบไปว่า เขาลือว่าเป็นเทวรูปกินคนที่เคยอาละวาดในหมู่บ้านอื่นเมื่อหลายปีก่อน ตายยกหมู่บ้าน ตอนนี้กลายเป็นหมู่บ้านร้างไปแล้ว อาจดูงมงายนะพ่อหนุ่ม แต่มันเกิดขึ้นจริงๆ สมัยป้ายังสาวๆ เคยมีหมอผีมาสะกดวิญญาณไปแล้ว แต่ไม่มีใครรู้ว่าฝังไว้ที่ไหน คงมีใครไปทะลึ่งขุดเจอเข้า มันเลยตื่นขึ้นมาอีกแน่ๆ คืนนั้นเอง ในขณะที่กำลังเคลิ้มหลับ ก็ได้ยินเสียงกรีดร้องปนกับหัวเราะ มันดังก้องจนน่าขนลุก แต่ด้วยความสงสัยใคร่รู้ที่มี เลยขอพิสูจน์ให้แน่ใจ เขาเดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปจะเห็นทางเข้าสวนที่เป็นถนนลูกรัง และมีไฟถนนส่องสว่างหนึ่งดวง ห่างจากตัวบ้านไม่ไกล เมื่อกวาดสายตาออกไป ภาพที่เห็นทำเอาแทบสิ้นสติ เขาเห็นเป็นร่างดำทะมึน เดินวนไปมา คล้ายกับกำลังหาอะไรบางอย่าง หรือมันกำลังตามหาคนที่ปลุกมันขึ้นมา ในใจคิดพลางจ้องตาไม่กระพริบแล้ว ทันใดนั้นเขาต้องตกใจสุดขีด เมื่อมันหันมามองเขา แสงไฟทำให้เห็นรอยยิ้มน่าสยดสยอง เปื้อนไปด้วยคราบเลือด เขาออกจากหน้าต่างทันที คิดในใจ หรือมันจะรู้ว่าเขาอยู่ในนี้ เสียงกรีดร้องพร้อมเสียงหัวเราะที่แอบแห้งจนน่าขนลุกดังขึ้น เสียงที่ได้ยินอยู่ไกลมาก และมันมายืนอยู่ที่หน้าต่างของเขา ชายหนุ่มทนฟังเสียงโหยหวนทั้งคืนจนเช้า แล้วเสียงนั้นก็เงียบไป พอตะวันขึ้น เขาไม่รอช้า รีบตรงดิ่งไปที่วัด พอถึงในวัด เหมือนจะกำลังมีงานศพอยู่ เขาเข้าไปหาเด็กวัดคนหนึ่ง แล้วถามหาหลวงพ่อ แต่คำตอบที่ได้กลับทำเอาเขาแทบช็อก หลวงพ่อมรณภาพไปแล้ว หลวงพ่อมรณภาพไปเมื่อคืนวันที่ทำพิธีนั่นแล้วครับพี่ หลังจากเสร็จพิธี กลางดึกคืนนั้น หลวงพ่อเป็นคนห่วงคนที่บ้าน ท่านได้คิดจะเอาบางอย่างไปให้ แต่เช้ามากลับเห็นศพท่านแน่นิ่งข้างทาง คนที่บ้านก็ตายหมด บ้านที่เลี้ยงวัวที่ตายยกบ้านนั่นแหละครับ บ้านพี่น้องของหลวงพ่อท่านเอง ชายหนุ่มถึงกับทรุดหลังจากที่ได้ยินเรื่องนี้ แต่พระรูปหนึ่งก็เดินมาแล้วถามว่า มีอะไรหรือโยม และชายคนนั้นก็ได้เล่าทุกอย่างที่เขาพบเจอมาทั้งหมดตั้งแต่วันแรก แล้วเรื่องที่ได้ยินที่ตลาด พระรูปนั้นก็บอกกับเขาว่า ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้หรอกโยม จนกว่าหมอเขมรจะมา แต่ตราบใดที่พกยันต์ไว้ มันจะช่วยบังตาเทวรูปให้มองเราไม่เห็น ทำใจให้สบายเถอะโยม ชายหนุ่มกลับบ้านด้วยความอ่อนเพลีย บวกกับอาการหวาดกลัวกับสิ่งที่เจอมาทั้งหมด ทำเอาเขาแทบบ้า แต่อย่างน้อยอยากจะช่วยให้เขาอบอุ่นใจขึ้น ตอนนี้หมู่บ้านที่เคยเห็นคนออกมาทำไร่ทำนา ทำสวนอย่างคึกคัก ไม่ต่างจากหมู่บ้านร้าง ทุกคนเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน ชายหนุ่มก็เช่นกัน หลายวันต่อมา มีหมอผีมาถึงหมู่บ้าน เขาส่งไปที่บ้านชายหนุ่ม ตามคำบอกของพระในวัด แต่ไม่มีวี่แววใครอยู่ หมอผีจึงถือวิสาสะเดินเข้าไปในสวน ซึ่งมีหญ้าขึ้นรกทึบเกือบถึงหัวเข่า ได้เจอตอไม้ที่เปื้อนเลือด พร้อมกับรอยเท้าคน เขาถึงได้ตามรอยเท้านั้นไป แล้วก็พบกับร่างชายหนุ่ม นอนแน่นิ่งตาถลนออกจากเบ้า บริเวณท้องกวางโบ๋ แต่ที่น่าสยดสยองก็คือ เทวรูปนั้นมันอยู่ในท้องเขา แทนที่จะเป็นตับไตไส้พุง ใบหน้าของมันยิ้มแย้ม สยดสยอง เปียกโชกไปด้วยเลือด นอนอย่างสบายใจในท้องของชายหนุ่ม ราวกับว่าเพิ่งอิ่มเอมกับอาหารมื้อใหญ่ หมอผีไม่รอช้า ร่ายคาถาค่อยๆ เอามือควักมันออกมาจากท้องของชายหนุ่ม แล้วเอามันใส่ย่ามอาคมใบใหญ่ จากนั้นชาวบ้านก็มาช่วยกันทำพิธีสะกดวิญญาณ จบพิธี เด็กวัดคนหนึ่งเกิดสงสัยบางอย่าง จึงเอ่ยถามหมอผีว่า อาจารย์ครับ พี่คนนั้นเขาพกยันต์แล้ว แต่ทำไมถึงโดนตามเจอแล้วครับ หมอเขมรจึงได้บอกประมาณว่า เพราะกลัวเสียงของเทวรูปมาก ถึงทำให้สติแตก วิ่งหนีออกจากบ้าน แต่ดันพลาดท่าถูกตอไม้ทิ่ม เอาเลือดออก ทำให้เทวรูปมันได้กลิ่นเลือด ก็เลยตามกลิ่นคาวเลือดมาเจอเขา หลังจากนั้น เรื่องนี้ก็ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาจากพระรูปหนึ่ง ที่ได้ฟังและเรื่องราวทั้งหมดจากชายผู้นั้นก่อนเขาจะตาย สำหรับคลิปวิดีโอนี้และเรื่องเล่านี้ที่นำมาเล่าให้ทุกคนฟัง ถ้าผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะครับ คลิปต่อไปอยากให้เรามาเล่าเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ นอนหลับฝันดี ขอกราบสวัสดีครับ